สวัสดีครับผมสวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับสมจิตสมประเสริฐร่วมศึกษาไปด้วยกันกับสมเด็จวัดระฆังยุค ต้นนะครับยุคต้น วันนี้ สมจิตสมประเสริฐนะครับได้หยิบยืม สมเด็จยุคต้นมานะครับ จาก ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับเป็น เอฟ ซี นะครับว่า เอามาเปรียบเทียบนะครับให้เพื่อนๆดูว่าสมเด็จยุคต้นเนี่ยดูยังไงนะครับ วิธีสังเกตสังเกตยังไงนะครับเนื่องจากสมเด็จวัดระฆังยุคต้นเนี่ยไม่ได้ผสมน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับ มวลสารยังไม่มีดินซุ้มกอ นะครับสร้างเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบหก นะครับ ครั้งแรกที่สร้างขึ้นมานะครับสร้างเมื่อ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ตอนที่ พระบาทสมเด็จ รัชกาลที่สี่นะครับขึ้นครองราชย์นะครับเลยสร้างขึ้นมา แล้วก็มาสร้างอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองเนี่ยเป็น สองพันสามร้อยเก้าสิบหก นะครับครั้งที่สอง วันนี้ เราจะ มา คุยเรื่องสมเด็จวัดระฆังยุคต้นให้เพื่อนๆทราบนะว่า ดูกันยังไงนะครับสังเกตสมเด็จวัดระฆังยุคต้นเนี่ยดูยังไงนะครับ วันนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าสมเด็จสององค์นะครับ ต้อง เอามาให้เพื่อนๆได้พิจารณาและรับชมด้วยไปด้วยกันนะครับ องค์นี้ เป็นของ เอฟ ซี นะครับเป็นของ เอฟ ซี ส่วนอีกองค์นู้น องค์นู้นนะเป็นของสมจิตสมประเสริฐนะครับเนาะ ก็ สมเด็จวัดระฆังยุคต้นเนี่ย เริ่มแรกเลยพอจับขึ้นมานะครับจับขึ้นมามาดูปุ๊บเนี่ย สมเด็จวัดระฆังยุคต้นเนี่ย หนึ่งละไม่มีดินซุ้มกอสองละไม่ได้ผสมน้ำมันตั้งอิ้วเพราะเป็นยุคแรกๆยุคแรกๆของสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่ พอจับขึ้นมาลักษณะการดูนะครับจะชี้ วิธีการดูชี้ตำหนิชี้ซุ้มชี้อะไรให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเขาดูยังไง นะครับเริ่มแรกเลย เส้นซุ้ม จะ โยโย่นิดนึงนะครับโยโย่นิดนึง คือเป็นพิมพ์ที่ นิยมนะครับพิมพ์นิยมคือเส้นซุ้มจะโยโยโย่นิดนึง แล้วก็เส้นซุ้มจะใหญ่เหมือนหวายผ่าซีกนะครับตัวองค์พระ องค์พระเนี่ยจะดูออก ล่ำๆอ้วนๆนะครับล่ำๆอ้วนๆและจุดต่อมาที่จะต้องสังเกตคือสมเด็จวัดระฆังยุคต้นเนี่ย เกศองค์พระจะไม่ทะลุซุ้มนะครับจำไว้ให้ดีจะไม่ทะลุซุ้มสร้างเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ และ สองพันสามร้อยเก้าสิบหก นะครับ ประมาณนั้นนะประมาณนั้นตามที่ ตำราเขาได้เขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ต่อมานะครับต่อมาเราจะมาดูซุ้มแล้วนะครับเริ่มเริ่มเริ่มไล่แล้วนะครับ ซุ้ม จะจะใหญ่นะครับซุ้มจะใหญ่ หนาเหมือนหวายพาซีกสอง เกศองค์พระจะไม่ทะลุซุ้ม ตัวจะ องค์พระท่านเนี่ยจะออกอ้วนๆไหล่ซ้ายไหล่ขวาจะไม่สูงกว่ากันเหมือนกับยุคปลายนะครับไหล่ซ้ายไหล่ขวานี่จะเท่าๆกันนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยผมจะไล่ให้ดูนะครับเนี่ยไหล่ซ้ายไหล่ขวา จะเท่าๆกัน หน้าองค์พระจะใหญ่นะครับจะใหญ่ คือพระพักตร์องค์พระท่านเนี่ยจะใหญ่เห็นไหมครับ เช่นกันนะครับเช่นกันองค์นี้ก็เหมือนกัน องค์นี้ก็เหมือนกัน พระพักตร์จะใหญ่เกศจะไม่ทะลุซุ้มเช่นกันนะครับดูง่ายๆเลยนะครับ และก็เส้นซุ้มจะโย นี่แหละครับเป็นสมเด็จวัดระฆังยุคต้นๆนะครับเรามาดูกัน สอง ต่อมานะครับ ต่อมาเนี่ย ฐานเรือหงส์นะครับจะไม่ใช่ฐานเรือหงส์ จะเป็นฐานเหมือนลักษณะ เรือสำเภานะครับเนี่ยเห็นไหมที่ผมชี้ให้ดูเนี่ย เนี่ยจะเป็นฐานแบบเรือสำเภานะครับดูดูดูองค์นี้ก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าเป็นสมเด็จยุคเดียวกันนะครับฐานเนี่ยจะเป็นเรือสำเภานะครับไม่ใช่เรือหงส์นะนะโอเค ต่อมานะครับต่อมา ต่อมาก็คือ แขนซ้ายจะหักศอกเหมือนกับยุคปลายนะครับแขนซ้ายเนี่ยจะหักศอกจะไม่โค้งแบบนี้นะครับจะไม่เหมือนฝั่งขวาฝั่งขวาจะโค้งนะครับ แขนซ้ายจะหักศอกนะครับ บางองค์นะครับ จะมีเส้นแซมรางๆแต่แถวนี้นะครับแต่องค์สององค์นี้ไม่มีนะครับเป็นยุคต้น ต่อมานะครับต่อมาก็ ก็คือ คือฐานหมอนนะครับฐานหมอนจะใหญ่นะครับจะตัดเฉียงเข้าไปหามุมนะครับตัดเฉียงไปหามุม คือเหมือนกันนะครับเหมือนกันนี่เขาก็เฉียงเฉียงก็มาหามุมเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย เฉียงเฉียงก็มาหามุมเห็นไหมครับเนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมครับ เหนือจะเหมือนกันนะครับเหนือจะเหมือนกัน องค์นี้ก็ เหนือเหมือนกันนะครับ ฐานสุดท้ายก็เฉียงเฉียงไปหามุมนิดนึงเนี่ยสองข้างนะครับ แล้วก็ตัวองค์พระเนี่ยจะอ้วนๆเนี่ยจับให้ดูใกล้ๆกันนะครับเนี่ย กับองค์หนึ่ง ล้างสององค์นี้คือเป็นพระที่ล้างมานะครับล้างมาแบบสะอาดเยี่ยมอ่องเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ จะมีความหนานะครับมีความหนา เห็นไหมครับหนา และจุดต่อมานะครับ จุดต่อมานะคือสมเด็จ วัดระฆังยุค ต้นเนี่ย จะมีเส้นแบ่งพิมพ์นี่ครับเส้นแบ่งพิมพ์จะมีคือเวลาเขาตัดพิมพ์เนี่ย บางทีก็ตัดไม่ตรงพิมพ์ก็จะมองเห็นเส้นแบ่งแบ่งแบ่งพิมพ์แบบรางๆนะครับคือพูดอาจจะติดขัดนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับขอโทษด้วยนะครับเนี่ย ด้านบนก็เช่นกันเนี่ยเห็นไหมเขาตัดไม่ตรง จะมีเส้นแบ่งพิมพ์เห็นชัดเจนอยู่นะครับเนาะ กับองค์นี้ก็เช่นกัน องค์นี้ก็มีเส้นแบ่งพิมพ์นี่เห็นไหมครับคือตัดไม่ตรงนะครับเห็นรางๆอยู่มีความหนานะครับมีความหนา สมเด็จวัดระฆังยุคต้นเนื้อจะออกเป็นสีขาวนวลนะครับลักษณะองค์พระ จะ แตกลายงาเหมือนเครื่องลายครามสังคโลกนะครับเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ จะแตกลายงาเหมือนเครื่องลายครามสังคโลก ทั้งสองพิมพ์ทั้งสององค์นี้เลยครับ องค์นี้ก็แตกเช่นกันเนี่ยเห็นไหมครับแตกลายงาหมดเลยนะครับและก็ถ้าบางจุดตรงไหนที่ว่า มีรอยยุบตัวของมวลสารก็จะลึกลงไปมากเลยครับลึกลงไปมากเลยเนี่ยเป็นรูโบลงไปลึกลงไปนะครับองค์นี้ยุบนะครับยุบ ยุบเส้นซุ้มยุบนะครับเนื่องจากการยุบตัวของมวลสารนะฮะ เป็นสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมกัน สมเด็จวัดระฆังยุคต้นด้านหลังจะมีแตกลายงาบ้างนะครับแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยแตกมากเหมือนด้านหน้านะครับเห็นไหม เนี่ย แตกเช่นกันแตกราวๆนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ไม่แตกเยอะนะครับ เนื้อจะออกเป็นสีขาว อมเหลืองนิดๆนะครับ สมเด็จวัดระฆังยุคต้นนี้ คือพระที่ไม่ได้ผสมน้ำมันตั้งอิ้ว ไม่ได้ผสมดินสุมกอหยก อะไรพวกนี้ไม่ได้ผสมนะครับ ไม่ได้ผสมดินสุมกอไม่ได้ผสมหยกผสมอะไรทั้งนั้นนะครับเนื้อจะมีความแกร่งมาก และก็ จะมีความสวยงามองค์พระจะออกอ้วนๆนะครับออกอ้วนๆล่ำๆนะครับเนี่ยองค์นี้ก็ดูดูดูองค์นี้ก็รู้เหมือนกันนะครับและต่อไอเส้นซุ้มเนี่ยอย่าลืมนะครับเส้นซุ้มเนี่ย จะโยโย่นิดๆนะครับจะโยโย่นิดหนึ่งนี่คือพิมพ์ที่เขานิยมกันเลยนะครับของ เอ่อวัดระฆังยุคต้นของหลวงสิทธิการโยธารักษ์เป็นคนแกะพิมพ์นะครับคือช่างหลวงนะครับเนี่ยที่ผมให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็คือสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ของช่างหลวงนะครับเห็นไหม เส้นซุ้มจะโยโย่นะครับโยโย่ และก็จะมีความ แกร่ง นุ่มนะครับไม่ใช่ว่า แกร่ง แล้วก็แห้งๆด้านๆไม่ใช่นะครับเวลาเราใช้กล้องส่องดูเนี่ย องค์พระเนี่ยจะ นุ่มหนึบและก็สวยงาม ที่แต่ลายงา เหมือนเครื่องลายครามสังกะโลกเพราะอะไรก็เพราะว่า พระสมเด็จเนี่ยไม่ได้ใส่น้ำมันตั้งอิ้วนะครับและก็ส่วนผสมก็ไม่ค่อยมีเยอะนะครับไม่เหมือนสมเด็จวัดระฆังยุคปลายยุคปลายนี้ผสมทั้งน้ำมัน ตั้งอิ้วทั้งน้ำอ้อยน้ำผึ้งน้ำตาลนะครับและก็มวลสารอีกมากมายอย่างเช่นหยกจีน ดินสุมกอ ดินนางพญา แร่เหล็กไหลนะครับแร่เหล็กไหลก็คือเงินยวงนะครับ แร่เหล็กไหล แล้วก็ ผงตะไบทองคำผงก้านธูปนะครับยุคปลายจะมีมวลสารเยอะมากจึงเป็นพระที่ดูแล้วมีความสวยงามหนึกนุ่มเป็นธรรมชาตินะครับจะเปรียบเทียบกับยุคต้นไม่ได้ยุคต้นนี่จะไม่ แบบนั้นยุคต้นจะแห้งๆแตกลายงาเหมือนเครื่องลายครามสังคโลกแล้วก็จะมีความแกร่งเป็นอย่างมากนะครับนี่คือสมเด็จวัดระฆัง ยุคต้นของหลวงสิทธิการโยธารักษ์ทั้งสองพิมพ์เลยครับ เห็นไหมครับ ดูยังไงก็ เหมือนกันนะครับเพราะตัวองค์พระจะอ้วนๆ เศียรพระจะใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วก็เกศจะไม่ทะลุซุ้มนะครับดูให้ดีเนี่ยทั้งสององค์เลย องค์นี้ องค์ที่ผมถืออยู่นี่คือของ สมจิตสมประเสริฐนะครับเป็นเจ้าของช่องนะครับของช่องคือตัวผมเองนะครับตัวผมเองส่วนองค์นี้ เป็นของ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้ เอ่อขอความเมตตานะครับ ของ ขอความเมตตาจากท่านนะครับคือเอามาให้เพื่อนๆเราได้รับชมไปด้วยกันนะครับร่วมศึกษาด้วยกันกับสมจิตสมประเสริฐนะครับแล้วก็ คือสมเด็จเก่านะครับ เอ่อขอบขอบตัดเนี่ยส่วนมากจะเป็นมนๆนะครับเพราะว่าเหลี่ยมมันจะลบไปโดยปริยายโดยอัตโนมัตินะครับเนื่องจากการเวลาผ่านไปบางทีโดนจับโดนอะไรบางทีบางทีก็เอ่อ โดนอะไรเซาะบ้างอะไรบ้างก็เลยเป็นมนๆนะครับจะไม่คมกริบเหมือนกับ พระใหม่นะครับเห็นไหมครับ วันนี้สมจิตสมประเสริฐนี่เอาสมเด็จสององค์มาให้เพื่อนๆดูกันเนี่ยให้เพื่อนๆเปรียบเทียบดูนะครับว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ยยุคต้นกับยุคปลายเป็นยังไงแต่ ผมไม่ได้เอายุคปลายมาให้ดูนะครับไม่ได้มาเอามาเปรียบเทียบนะครับ ก็คือเอาแค่ยุคต้นอย่างเดียวนะครับ เป็นพิมพ์ นิยมเลยนะครับเนี่ยเป็นพิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์คือพิมพ์นิยมเขาเลยนะครับเนี่ย นะครับถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อเพื่อนๆก็ลองค้นดู Google ได้เลยนะครับว่าสมเด็จวัดระฆังยุคต้น ที่สร้างเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ กับปี สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เนี่ยของหลวงสิทธิการโยธารักษ์เนี่ย พิมพ์เป็นยังไงเนื้อเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเนื้อธรรมชาติแกร่งสวยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมสมเด็จวัดระฆังยุคต้นก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจและรับชมนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดยังไงกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าเราพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ก็อยากจะ เอามาร่วมศึกษาไปด้วยกันเพื่อนๆได้สดับฟังรู้ด้วยกันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่หรอกครับแต่ก็พอ อธิบายได้นะครับ ก็พยายามที่จะเอาพระดีๆพระที่ถึงยุคนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจรับชมวันนี้ ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ